ไม่ยากเลย ถ้าถามผมนะ นี่อ่ะ แค่เนี้ย อ่า แค่เนี้ย อ่า แค่นี้พอ
ไม่ไหวเนี่ยห้าต้น
เอามาเลยกำมือหนึ่ง โคโรนาก็โคโรนา โคโรนามันแค่ชื่อเบียร์ ก็ไม่เราอ่ะ มันเยอะแล้วครับผม
สวัสดีนะ สวัสดีคุณผู้ชมนะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับหลวงถนัดดื่มนะ พอดีเมื่อกี้ ดูไอ้นี่ไว้สูตร ไอ้ยาเป็นน้ำอ่ะของหมอเสือ ทีนี้ก็เลยแบบอยากจะลองต้ม ต้มแดกดู จะรีวิวดูว่ามันรสชาติเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกัน อ่ะ เขาบอกว่ามีของประมาณนี้นะเนี่ย อ่ะ ไปหามาแล้วหาแถวบ้านเนี่ย แต่เข้าครัวก่อน ลองดู นี่ ตามนี้ ตั้งเตาก่อน อ่ะ แต่สูตรนี้บอกไว้ก่อนนะว่าเป็นของหมอเสือเขานะ กู กูไม่เกี่ยว คือกูแค่อยากรู้ว่ารสชาติอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ มีพูดไม่สุภาพบ้างอะไรเงี้ย มันเป็น สันดานของผมเนาะ อ่า คืออยากจะลองดู แต่ทีนี้ใครสนใจสูตรของ หมอเสือก็ลองไปแกะสูตรทำตามดู แต่นี่คือรอก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน
Tomorrow for sure.
ผ่านเวลามาสักพักนึงแล้ว ทีนี้มันก็จะได้แล้วล่ะ นี่
แสดง
เดือดปุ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 ดเลยไอ้เหี้ยร้อน โอ้ยร้อน อ่า สีมันเหมือนบ้านน้ำใบเตยนะ
แต่ว่ามันต้องกรองอ่ะ
ตะกอน ตะกอนเยอะเชียร์ชิบหายละ
ไม่ใช่แต่กรมันเป็นใบ
ใบราก
ใบ
โอ
ใบพวกใบ้ไม้ใบราก
มัน
อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวลองชิมดู เชี่ยวฟันเยอะจังวะ ขออนุญาตถอดหน้ากากแล้วกัน ทีนี้จะมาดื่มกันละ จะมาดื่ม จะมาแดกกันแล้วนะ อ่ะ กลิ่น กลิ่นหอมนะ คือกลิ่นอ่ะ มันเหมือนไอ้นี่เว้ย มันค่อนข้างจะเหมือนแบบน้ำใบเตยหอมๆ แต่มันมีกลิ่นตะไคร้ไง มันเด่นกลิ่นตะไคร้กับกลิ่นใบมะนาวอ่ะ นี่ ให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ต้มประมาณชั่วโมงกว่าๆ ได้มา ทีนี้แดกแล้ว อือหือ จตุคก คือด้วยความที่มันเป็นยานะ มันจะขมขมจริงแต่เฮ้ยบอกเลยว่าดื่มแล้วสดชื่นว่ะ นี่ขนาดร้อนๆนะ คือมันมีความขมจริงเว้ย มันมีความขมไอตัว ของยาลูกใต้ใบอะแต่พอดื่มแล้วมันสดชื่นนะเพราะว่ามันมีใบมะนาว มันมีตะไคร้ แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยมันแนะนำให้ให้แดกตอนเย็นนะ กูว่ามีพุ่งกันมาใครไม่เคยแดกยาขมๆอะ เฮ้ยใช้ได้ว่ะ เด็ดอะเด็ดเด็ด
แต่ขมนิดหน่อย
แต่ขมไปนิดนึงนะย่านะ
เออขมนิดนึงแต่มันก็อร่อยอ่ะ
เออแปลก
อร่อยเฉย ต้องเอาลงจากเตาได้แล้ว เพราะมันให้เคี่ยวแค่ยี่สิบนาทีเอง
กินได้นะย่าเนาะ
กินได้อร่อย มันโล่งคอ
นะนี่ก็คือรีวิวออกมาแล้วนะว่ารสชาติเนี่ยโอเคส่วนใครจะลองเอาสูตรยาสมุนไพรของหมอเสือไปใช้ดูก็แล้วแต่ความสะดวกแต่ละคนนะยังไงนะครับขอบคุณที่ติดตามดูจนจบถึงตรงนี้นะฮะ อย่าลืมกด subscribe ช่องหลวงถนัดดื่มแล้วจะพาไปดื่มเรื่อยๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ